วันนี้พี่อ้อก็จะชวนทุกคนมาทำแกงจืดกันนะคะ เป็นแกงจืดตำลึงใส่ลูกเงาะค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะ หลายคนก็อาจจะอยากทานเมนูแกงจืดกันนะคะ พี่อ้อก็มีสูตรและวิธีทำง่ายๆมาฝากทุกคนเช่นเคยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ตำลึงเราก็จะเอาหนวดออกก่อนนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่พันกัน แล้วพี่อ้อก็จะเด็ดบริเวณยอดอ่อนๆ แล้วก็ใบอ่อนๆนะคะ ใบแก่ๆเราก็ไม่ใช้ เราก็มาทำลูกเงาะกันเลยค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะใช้หมูบด 300 กรัมนะคะ แล้วก็จะใส่3เกลอที่ตำเอาไว้ วันนี้พี่อ้อมีแครอทสับด้วยค่ะ ก็จะใส่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่ม สีสันแล้วก็เพิ่มคุณค่าทางอาหารนะคะ ก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลนะคะ รสดี แล้วพี่อ้อก็จะใส่แป้งข้าวโพดด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้หมูนิ่มแล้วก็เขามีความเกาะตัว เหนียวมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราเวลาปั้นลูกเงาะปั้นได้ง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะผสมทุกอย่างให้เข้ากันด้วยการนวดนะคะ พอนวดหมูให้เข้ากันดีแล้วก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ นวดให้เข้ากันอีกครั้งแล้วเราก็จะนำมาปั้นเป็นลูกเงาะค่ะ พี่อ้อก็จะปั้นเป็นลูกกลมๆขนาดเท่าๆกันนะคะ เราก็มาดูวัตถุดิบคร่าวๆกันนะคะ ก็จะมีตำลึง มีลูกเงาะที่เราปั้นเอาไว้ แล้วก็มีกระเทียมสับนะคะ กระเทียมสับพี่อ้อก็จะเอาไว้เจียวไว้โรยหน้าแกงจืดค่ะ เราก็จะเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยนะคะ แล้วก็จะพักเอาไว้ก่อน เพื่อที่จะเอาไว้ใส่แกงจืดตอนที่เสร็จแล้วนะคะ พี่อ้อจะใส่รากผักชี แล้วก็คนอร์ก้อนรสหมู ลงไปในน้ำซุปด้วยนะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาเอาไว้นะ ก็รอเขาเดือดค่ะ เพื่อที่เราจะเอาลูกเงาะที่เราปั้นเอาไว้ใส่ลงไป พี่อ้อก็จะปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะคะ บางคนจะใช้เป็นน้ำปลาหรือว่าเป็นซีอิ๊วขาวอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบนะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ ใส่รสดีด้วยค่ะ เพิ่มรสชาตินะคะ ถ้าเผื่อมีฟองขึ้นแบบนี้นะ เราก็จะช้อนฟองออกนะคะ เพื่อที่จะทำให้น้ำซุปของเราไม่ขุ่นนะ ต้องตักออกให้หมดเลยนะคะ น้ำซุปจะได้ใสน่าทานค่ะ เราก็จะรอให้ลูกเงาะสุกก่อนนะคะ ถึงจะใส่ตำลึงลงไป เราก็จะต้มต่อจนตำลึงสุกนะคะ ตำลึงเป็นผักที่สุกง่ายนะ ต้มแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ พอเราเห็นว่าตำลึงเขาสุกดีแล้วนะ ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมเจียวที่เราเจียวเอาไว้นะคะ แล้วก็โรยพริกไทยด้วยค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ แกงจืดตำลึงใส่ลูกเงาะ ก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพ ที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองทำทานกันดูนะคะ เด็กๆก็อาจจะชอบนะคะ เพราะว่ามีลูกเงาะด้วย สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ